สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้ง ใน Cardfight Vanguard Tier Days นะครับภาค 2 วันนี้ ตามเทรนด์ประเทศไทยบ้างครับ กับ <laughs> youthberk Protofall Arm นะครับ ก็ เป็น youthberk ที่ เป็นตัวใหม่ใช่ไหมครับ หลังจากขึ้นภาคใหม่เพราะภาคแรกเนี่ยจบไปแล้วนะครับ ใช้เวลา 1 ปีในการที่จะขึ้นภาคใหม่ นะครับ ก็ถ้าเกิดว่าเชื่อของญี่ปุ่นตอนนี้มันก็กำลังจะขึ้นภาคใหม่เหมือนกันนะในเดือนหน้า ซึ่งก็ตามญี่ปุ่นอยู่นานอยู่ดีครับ <laughs> นะฮะ ก็อ่ะไหนๆก็ มาแล้ว TD ผมยังไม่ซื้อนะครับ ไม่มีตังค์ซื้อ พอดีว่ามีในเกมก็เลยอ่ะมาลองจัดในเกมดูดีกว่าว่า youthberk เนี่ย พอ จัดออกมาเล่นจริงๆแล้วเนี่ย หน้าตาจะประมาณไหน โดยวงเล็บไว้ก่อนนะว่า 06 ไม่รวมนะ ผมยังไม่รวมตัวของ 06 นะครับที่ยังไม่มา เพราะงั้นผมจะรวมแค่ ตั้งแต่ 01 จนถึง 05 ที่ออกมาปัจจุบันนี้นะครับ แล้วก็ตัวของ promo ผมไม่แน่ใจว่าของไทยออก promo แบบ ไหนมาแล้วบ้าง คือมันจะดีมากเลยนะ ถ้าเกิดว่า มันมีเว็บ รวมแบบ deck log อ่ะคือตอนนี้มี deck log ภาษาอังกฤษ deck log ภาษาญี่ปุ่นใช่ไหมมันน่าจะมี deck log ภาษาไทยอ่ะแล้วแบบ รวมการ์ดของไทยที่มีใน format ไทยแล้วอะไรเงี้ยนะเราจะได้ผมจะได้ดูได้ว่าอ๋อของไทยมีการ์ดประมาณนี้นะ เราจะได้แบบว่าจัดถูกอะไรเงี้ยนะ นะซึ่งพอมันไม่มีก็ไม่รู้ครับ เพราะงั้นก็จัดแบบตามดีตามเกิดแล้วกัน ก็ได้ออกมาเป็นประมาณนี้ ไม่รู้ว่าจะ work หรือเปล่า บอกงี้ก่อนว่าไม่รู้ว่าจะ work หรือเปล่านะครับ เพราะว่า ก็ไม่เคยทำเหมือนกัน เพราะว่าตอนที่ลองเล่น youthberk จริงๆอ่ะผมก็ไม่ได้สนใจ TD นะครับ ผมก็มาถึงปุ๊บกูก็จัดเล่น ตัวของ Sky for Arm เลยตอนภาคแรกนะครับ แล้วก็ตัว Deck Profile ของ youthberk เนี่ย เต็มๆที่เป็น Full Blast ใช่ป่ะ ซึ่งมันก็จะอนาคตอีกไกลอยู่ครับ ก็จัดไว้แล้วลองไปย้อนกลับดูได้นะในช่อง นะครับอ่ะวันนี้ตาม format ไทยก็จัดได้ประมาณนี้แหละครับ ก็ ใส่เกรด3ตัวนี้ นะ เอาไว้ตี hit หงาย dam นะครับ แล้วก็ยัด soul ด้วยตี hit ยัด soul หงาย dam ใช่ปะ ก็เติม soul ครับ deck นี้ใช้ soul ค่อนข้างเยอะ ส่วน Counter Blast อะไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ Counter Blast ได้ใช้จากแค่ตัวนี้ตัวเดียวเลย จริงๆจะมีอีกตัวหนึ่งก็คือเกรด2ที่อยู่ใน starter มั้ง ผมไม่รู้นะว่าของไทยกับญี่ปุ่นมันต่างกันตรงไหนนะครับ แต่ว่าเอาเป็นว่าอิงจากของญี่ปุ่นแล้วกัน มันจะมีอีกตัวหนึ่งที่ถ้า van เป็นยูท counter blast 2บวก10,000 ใส่ตัวนั้นก็ได้ แต่ผมรู้สึกว่ามันเปลืองไปนิดนึง ก็เลยอาศัยตัวนี้แทนแล้วกัน blast หนึ่งครับ เมื่อ Revo Form ลงมาเมื่อ Revo Dress เนี่ย จะ blast หนึ่งแล้วบวกหมื่นได้นะครับ แล้วก็ไอตัวนี้ก็เอามาไว้ตีเพื่อเปิด top deck 3ใบหา Revo Form ขึ้นมือตอนถ้าเรายังไม่มี นะครับ หรือถ้าเรามีแล้วเงี้ยก็ไปหาตัวอื่นครับไปหาตัวเล่นมาเล่นใน turn ถัดไป ตัวนี้จากบล็อก 03 เอามาไว้ soul blast หนึ่งเพื่อดู top deck ได้ครับ เผื่อมันเป็น Revo Dress Revo Form อย่างเงี้ย เราก็จะได้แปะไว้ที่เดิมอ่ะเพื่อที่จะ van ตีปุ๊บก็จะได้จั่วขึ้นมาแล้วก็ Revo Dress ลงไป นะครับส่วนเกรดหนึ่งก็ใส่ตัวของ Painkiller ครับ ตัวใช้ soul หลักประจำของ deck นี้ณตอนนี้นะ ก็คือเมื่อจบ battle ที่ boost นะ soul blast หนึ่ง retire ตัวเองจั่วได้ เติมมือได้นะครับ อันนี้ก็จาก TD เหมือนกัน starter นะครับ เมื่อโดนทิ้งระหว่าง ride phase สามารถ call ตัวเองลง rear ได้ นะครับก็โอเคเหมือนกันตัวไว้เล่นนะครับ แล้วก็เมเปิลใส่ไว้เผื่อได้เล่นนะครับ ก็ เมื่อ Vanguard เป็นเกรด3เนี่ย ลงสู่ช่อง Vanguard นะครับ โดยการ ride สามารถ call เมเปิลลง rear ได้นะครับต้อง call ใน ride phase ด้วยนะ ไม่ใช่ว่าเอามาใช้ในตอนที่ Revo Dress ลงมาไม่ได้นะครับ ต้องใน ride phase เท่านั้นนะเมเปิลถึงจะ call ได้ นะครับ ก็เอาไว้ call เล่นแค่นั้นไม่มีอะไร เพราะว่า บางทีมันก็ต้องเอาไป sep ไง หรือจะไปเปลี่ยนเป็นตัว intercept ก็ได้นะ เพราะว่าตัวของ starter มันมีตัว intercept อยู่นะครับ ถ้าผมจำไม่ผิด นะฮะ อ่ะ เดี๋ยวก่อนไปไหนผมขออนุญาต buff foil ก่อน มันไม่ฟอยล์แล้วมันไม่มีแอนิเมชันนะครับ <laughs> เกมเวนที่มันไม่ฟอยล์แล้วมันไม่มีแอนิเมชัน มันต้องฟอยล์มันถึงจะมีแอนิเมชันนะครับ โอเค เอาเกิน อ่ะ ประมาณนี้ละกันนะครับ ใครมี list ที่ดีกว่านี้ก็ไปจัดได้นะ อันนี้เป็นแค่แบบว่า ผมลอง ผมไม่เคยจัดด้วยแหละ แล้วผมเลยมาลองจัดเล่นดูว่ามันจะเป็นประมาณไหน จริงๆใส่อันนี้ก็ได้เนี่ย โจ2นะครับ เลือก rear หนึ่งใบบวก5,000แต่ว่า เอาดีปะ ช่างมันเถอะแล้วกัน เอาประมาณนี้ดูก่อนนะครับ ลองดูก่อน ride line ก็ใช้เป็น ride line เดิมนะครับ ของอันนี้เลยของยูทเลย มา
どのモードで遊ぶんだ。
เดี๋ยวเรามาลองดูกันเลยดีกว่าว่า
どのファイトをするんだ。
จะไหวหรือเปล่า นะครับ
どのファイターにするんだ。
เอามาตีกับ แม่งไม่มีโหมดแบบว่า easy บ้างเหรอวะ เพราะว่า easy มันจะได้เป็นแบบว่า จากตัวของอันนี้ไงอ่ะ เชี่ยมันจะไหวเหรอวะ <laughs> มันจะไหวเหรออ่ะแกมเกตนี่ อันนี้คือแกมเกตปัจจุบันนี้เลย patch ไทยสามารถจัดแกมเกตแบบนี้ได้แล้วนะครับ ยกเว้นอย่างเดียวก็คือไซเคิลจี้ไม่มี แต่ว่าเอาตัดไซเคิลจี้ออกไป แล้วก็ไปใส่ใบอื่นแทน แต่ว่าประมาณนี้แล้วกันแกมเกต
どのファイターにするんだ。
นะครับ มา เรามาลองดูกันเลย
どのデッキを使うんだ。
ว่า สีไหวบอ
どのファイターにするんだ。
<laughs> ก็ผิดๆถูกๆนะครับ อย่างที่บอกไป
負けるわけにはいかない。
ว่าผมไม่ใช่คนที่เล่น
始めよう。
Vanguard เก่งมากนะ ผมแค่คนที่ชอบเล่น Vanguard เท่านั้น นะครับ ใครดูแล้วหงุดหงิดใจอะไรควรแก้ตรงไหนก็คอมเมนต์ไว้ได้นะครับ เริ่มก่อนแล้วกัน ยูสเนี่ย ผมมองว่าเริ่มก่อนจะเก่งกว่านะ ยิ่งถ้าได้ full blast มาแล้วอะเริ่มก่อนเก่งกว่า เพราะว่ามันเลเวลเดสลงมาแล้วมันเล่นได้เลยไง
ヴァンガード。
นึกออกใช่ปะแถมเราเริ่มก่อน
スタンドドロ
เราได้ Persona Ride ก่อนด้วย นะครับถือว่าดีมากๆอ่ะอันนี้ก็ทิ้งไปเลยนะครับตัวจาก TD เกรด1นะ
ー。ライド、エネルギージェネレーターをセット。
ไลโด
スキル発動。
อ่ะ skill นะครับมาโดนทิ้งต่อ ride phase นะก็จะ call ตัวเองลง rear ครับ ต่อหลังก็ได้หรือจะลง
スペリオルコール。
rear ซ้ายขวาก็ได้นะครับแล้วแต่ตรงนี้อ่ะ turn แรกทำอะไรไม่ได้ครับผ่าน
ターンエンド。
แต่ call มาก็เท่านั้นปะวะเพราะว่าตัวของ
私のターン、ドロー。
Buster Dark มันจะยิง
ライド、エネルギージェネレーターをセット。
<laughs> ตัวของ Buster Dark มันก็ยิงทิ้งอยู่ดีเพราะว่าทางแกมเกสใช้
スキル発動。
ride line เป็น ride line Buster Dark นะครับ
コール。
เนี่ยแม่งเล่นแบบเดียวกูเป๊ะเลย
ヴァンガードにアタック。
<laughs> ขอ Painkiller มาแล้วก็ตีเลยนะครับ no guard ไป
ノーガード。
ドライブチェック。
เพื่อเอามือไงมันจะได้มือเพิ่มไปหนึ่ง ฮะ
Check the damage。
โอเคเกรด2ถ้าเป็น Revo Form ตก damage เนี่ย
スキル発動。
เรียกได้ว่าอาการหนักนะครับเพราะว่าตอนนี้ตัวของ Revo Form อ่ะมันยังมีน้อยอยู่มันมีแค่แบบเดียวเลยก็คือเซต
スタンドドロー。
ต้องรอ 06 มานะมันถึงจะมีกัสนะครับ ตอนนี้ก็มีแค่เซตไปก่อนทิ้งคีย์แล้วกัน
ライド。
อ่ะ ride ครับ skill เกรด1ครับ เมื่อโดนเกรด2 ride ทับนะ soul blast 1ครับเปิด top deck 3ใบ เลือกได้ว่าจะหยิบยูสหรือจะ call การ์ดเกรด2หรือต่ำกว่านะครับจากที่ดูได้นะซึ่ง จากที่ดูเนี่ย มัน call ไม่ได้เลยนะครับมัน call ไม่ได้เลยก็ไม่ต้อง call นะแล้วก็เรียงไว้ใต้กองครับ จะ call หรือไม่ call ก็ได้นะตรงนี้ที่เหลือเรียงใต้กอง อ่ะผมก็จะ
コール。
call เกรด2ตัวนี้ไปแล้วก็ Painkiller ไปเลย
コール。
battle เลยครับ
ヴァンガードにアタック。
ตีเอาจั่วก่อนแล้วกัน
ノーガード。ダメージチェック。よし、
28,000 ต้องหากัสต้องหาเซตขึ้นมือให้ได้นะครับเพราะว่าถ้าไม่มีเซตเนี่ยมันเล่นไม่ได้นะสำหรับตัวของยูสเบิร์ก
ドロートリガー。
deck นี้
スキル発動。
เล่นไม่ได้เลยอ่ะเพราะว่ามันไม่มีอะไรเลยลำพังตัวมันอ่ะ แถมมันเป็นร่างโปรโตฟอร์ด้วย โปรโตฟอร์ใน TD นี่มันคือ
ヴァンガードにアタック。
มันยังทิ้งมือหนึ่งใบแล้ว เปิด top deck 3ใบ
ノーガード。
search ไม่ได้อ่ะแบบตัวสกายฟอร์อ่ะนะครับเพราะงั้นต้องหาให้ได้เร็วที่สุด
Check the drive。
<laughs> ถ้าหาไม่ได้เนี่ยคืออาการหนักละ
私のターン、ドロー。
ผมบอกเลย อ่ะทางนั้นก็ทิ้งคีครับแล้วเป็นบัสเตอร์ดาร์ก
ライド、スキル発動。
skill Javelin นะเปิด7หยิบบัสเตอร์ ใช่ปะอ๋อไม่ใช่เปิด top deck call
スペリ オルスキル発動。
นะครับลืมไปอันนั้นเปิด7นั่นมันมารอน แล้วก็ skill บัสเตอร์ดาร์กก็บัส1 retire โอเคแม่ง retire เกรด2กูด้วย
コール、コール、コール、
โอ้โหโอ้โห
コール。ヴァンガードにアタック。
<laughs> ไม่ชอบเลยว่ะบอทแม่งเล่นอย่างเงี้ยบอทแม่งชอบเล่นอย่างเงี้ย
スキル発動。
ไม่ชอบแห่
ノーガード。
โอกาสครับ บ่าเอ้ย
Check the damage。
クリティカルトリガー。
โอเคตกคริ เยี่ยมอยู่ ออแวนเลยอีกเลนหนึ่งมันจะได้ตีไม่เข้าละ
ヴァンガードにアタック。
ขอหนึ่งได้ครับ
ノーガード。
ドライブチェック。
ขอสอง ได้ใช่ปะขอได้โอ้โห
クリティカルトリガー。
ขอหนึ่งได้ขอหนึ่งได้
ドライブチェック。
ขอหนึ่งได้ก็เอาไปดิน้องโอ้โห
オーバートリガー。
ว้าว
負けるわけには。 Check the damage.
ไอ้เชี่ยมึงก็เกินอ่ะ
クリティカルトリガー。
มึงก็เกิ นอ่ะขอหนึ่งได้แม่งให้กูมาสองไอ้สัส
Check the damage.
โอ้ my god
ヴァンガードにアタック。
หนักจัดจัดหนักจัดจัด บอทมันจะมาโชว์เทพอะไรตอนนี้วะเนี่ยไอ้เชี่ย วันนั้นเขาทำคลิปอยู่ไอ้กรวกเอ้ย ไปเลยแม่ง
完全ガード。
ドライブチェック。
โคตรอย่างแย่เลยว่ะ โอ้แล้วยังได้ฮิวอีก จะบ้า
ターンエンド。
俺の
อาการหนักนะตอนนี้
ドロー。
เฮ้ยทิ้งเลย
天を落とす時が来た。
ไลท์ครับ ยูซิเบิร์กเลยคือ
ユースベルクにライド。
โปรโตฟอร์อาร์ม โอ้ my fucking god อ่ะ
スキル発 動
skill เกรด2นะครับว่าโดนยูทไลท์ทับเนาะ counter blast 1ครับหยิบเกรด2หรือสูงกว่าจาก drop ขึ้นมือได้นะ ซึ่งกูก็จะหยิบเป็นเกรด3ใบนี้แหละ
コール。
ไม่มีครับเท่ากับว่าเล่นไม่ได้เลย
スキ ル発動。
soul blast 1ครับ ดู top deck เผื่อมันจะเป็น เลเวลฟอร์ม ไม่ใช่ด้วย แปะไว้ที่เดิม โอ้โหเล่นไม่ได้นะครับแบบนี้ เรียกว่าจอน
ヴァンガードにアタック。
<laughs> แบบนี้เรียกว่าจอนนะ เล่นไม่ได้นะ
ノーガード。
Check the drive.
<laughs> กูจัด deck ผิดตรงไหนเหรอ
Check the drive.
โอเคมาอยู่ ถือว่าได้เล่น
ダメージチェック。
เชื่อนึกว่าจะไม่ได้เล่นซะแล้ว ยังได้เล่นอยู่นะครับโอเคไม่ได้จากการจั่วกูก็ได้เอาเนี่ยแหละ
スキル発動。
skill นะครับ Level Dress นะมันจบ battle ที่ unit นี้โจมตีนะครับเอาการ์ดที่มีความสามารถ Level Form จากมือไอการ์ดที่ชื่อ Level Form นะครับจากมือ
大地を踏みしめて
ride ในสภาพ stand แล้วก็ drive -2นะครับตัวของเซตที่ลงมาเนี่ยมันบอกว่าเมื่อลงมานะครับจะ
スキル発動。
power บวก 15,000 นะถ้า persona ride ด้วยเนี่ยจะบวก cri นะครับแน่นอนว่ามันลงมารอบ2เนี่ย
ヴァンガードにアタック。
มันไม่มีได้แล้วนะครับเท่ากับว่า0ได้
ノーガード。
ตีเพียวๆเลยไม่มีอะไรเลย
ダメージチェック。
deck นี้มันเล่นได้แค่ประมาณนี้แหละ
ドロートリガー。
นะครับแค่นี้เลย จริง แค่นี้เลยทุกคน ไอตัวนี้ก็ไม่มีอะไรอะ
リアガードにアタック。
ตีเรียแล้วกัน เบนิเวลมันแรง
ノーガード。
แค่นี้เลย จริงแค่นี้แค่นี้แค่นี้เลยแค่นี้แบบแค่นี้เลย
ターンエンド。
แล้วก็ skill ของพวก Level Form ทุกใบนะครับจะมีเหมือนกันก็คือ เมื่อจบ turn นะเอาการ์ดที่มีความสามารถ Level Dress เนี่ยจาก soul นะครับ ride ในสภาพ rest
スキル発動。
ก็คือกลับคืนร่างเดิมเลยครับเพื่อที่จะแปลงร่างใน turn ถัดไป
スペリオルライ
私のターン。
ドロー。
หมดแล้ว นี่คือยูสเบิร์กทั้งหมดนะครับที่เล่นได้นะตอนนี้
ライド。
ถ้ามันจะเก่งจริงๆอ่ะต้องรออย่างน้อยนะ
スキル発動。
อย่างน้อยนะ ต้องมีเลเวลฟอร์มอ่ะสัก8ใบไว้ใน deck ถึงจะโอเคขึ้นมานิดนึง
ペリオルコール。
เพราะว่าพอมันไม่มีแล้วเนี่ยหรือแบบไม่ต้องมีเลเวลฟอร์มก็ได้
ヴァンガードにアタック。
แต่ว่ามีตัวของแบบว่าตัว search เลเวลฟอร์มที่มันเยอะกว่านี้มันจะเล่นง่ายขึ้นยูสเบิร์กจะเล่นง่ายขึ้น
ガード。
スキル発動。
นะครับแต่ณตอนนี้มันยังเล่นไม่ได้ ว่ากันตามตรง ผมไม่รู้สิว่าใครเล่นได้
ヴァンガードにアタック。
หรือคุณมี list ที่เล่นได้ก็
スキル発動。
คอมเมนต์บอกได้นะครับ แต่ผมเล่นไม่ได้ <laughs> หรือผมเล่นผิดไปตรงไหนเหรอ ไม่รู้เหมือนกันนะครับ
ガード。
แต่คือแบบกูเล่นไม่ได้ ไอ้เชี่ยโคตรแย่เลยวะ
ヴァンガードにアタック。
โด นเกมเกตตบเกียน
ノーガード。
ドライブチェック。
เอ้ย แม่เจ้า
ドライブチェック。
โอเค นึกว่ามึงจะขี้ใส่กูอีก อีเวนนี่
負けるわけには。
แม่งเอ้ยจะเกลื่อนเลย
クザダメージ。ヒールトリガー。
โอเค ตกฮิวนะครับ ฮิวได้ เอ้ย เหนื่อยมาก
リアガードにアタック。
แล้วนี่เนี่ย turn หน้านี่เราก็ต้องไปหาพวกเลโวเดสอีกนะ กูกาดเลยเพราะว่าไม่มีตัวเล่นแล้วน้อง
スキル発動。
ไม่มีตัวเล่นแล้วเมเปิลก็ไม่อยู่ใน drop อะแต่ไม่มี
完全ガード。
ride ด้วย turn หน้า ต่อให้มีอยู่ใน drop ก็ call ลงมาไม่ได้
ターンエンド。
俺のターン、
มาเข้า turn ครับจั่ว persona ride โอ้โห
ドロー。
พระเจ้าช่วยกล้วยทอด อ่ะ call ครับ
コール。
skill เหมือนเดิมเลย
スキル 発動。
soul blast หนึ่งครับ soul blast ออกไปเลยนะ ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ดู top deck call ได้อยู่ โอเค
ペリオルコール。
โอเค อ่ะ ไม่โอเค เพราะว่ามันไม่มี soul <laughs> มันไม่มี soul มันกดเทคไม่ได้
ヴァンガードにアタック。
ノーガード。
ไอ้เหี้ยยูทเบิร์กมันไม่เลือกกูเหรอวะ
チェックザドライブ。
โอ้โห persona ride ride เป็น persona ride ก็ไม่ได้นะครับ
チェッ クザドライブ。
เพราะว่าไม่มีคำว่า level form นะ ประมาณนี้แหละ
ダメージチェック。
สำหรับยูทเบิร์กมันทำได้เท่านี้ไหมมันไม่ได้ทำได้เท่านี้หรอก ผมอะทำได้เท่านี้จริงๆเทคติดอยู่นะ
スキル発動。
เทคติดนะ แต่ว่าทำอะไรไม่ได้
ヴァンガードにアタック。
ガード。
<laughs> มันจบแล้วนาคิน จบแล้ว
ヴァンガードにアタック。
เราทำได้แค่นี้ครับ
インターセプト。
แค่นี้แบบ แค่นี้จริงๆ
ターンエンド。
เดี๋ยวเผื่อกูจะรอดไป
スタンド
turn ถัดไปอะเรามาดูดิ
ドロー。
รอดหรือเปล่า
ペルソナライド。
persona อะไร แล้ว persona ride ของแกมเกตนี่แม่งอย่างโหด
スキル発動。
เพราะว่ามันไม่ได้บวกหมื่นแค่แถวหน้านะครับ
ペリオルコール。
แม่งบวกหมื่นแถวหลังด้วยจะว่า
スキル発動。
スペリオルコール。
โอเค
Vanguard にアタック。
โดกาโด
ノーガード。
ドライブチェック。
เข้าเลย คิมาตาย ถ้าไม่คิกูก็อาจจะรอด
ドライブチェック。よし、
แต่รอดไปก็เท่านั้นเพราะว่ามัน
ドロートリガー。
persona ride ก็ไม่ได้
わけには。
ถ้าเกิดว่า
Check the damage。
ผมจะรอดผมต้องทิ้ง persona เพราะมี PG 2ใบไง มามีกระจกกับมีไอ้นี่
ヴァンガードにアタック。
ノーガード。
เข้าเลยทำอะไรไม่ได้แล้วนะ
負けるわけには。
ถ้าจะรอดก็ต้องรอดตรงนี้ ถ้าไม่รอดก็
Check the damage。
bye bye โอเค <laughs> ประมาณนี้แล้วกัน
また
นะครับเอา youthberk มาโดนยำให้คนดูเล่น
お願いします。
นะฮะ ประมาณนี้ สำหรับยูสเบิร์กนะ
どのファイターにするんだ。
ก็ผมพยายามแล้วนะครับ
どのファイトをするんだ。
พยายามแล้วแต่ว่า deck มันไม่เลือกอ่ะ
どのモードで遊ぶんだ。
ให้ทำไงอ่ะ
どのデッキを見るんだ。
คือ พอ 06 มามันจะเล่นง่ายกว่านี้แหละนะครับเดี๋ยวเราลองไปจัด 06 ให้ดูดีกว่าว่าหน้าตาจะออกมาประมาณไหน นะครับ ไป มาก็หน้าตาก็น่าจะประมาณนี้ครับ พอมันมี revolve form เพิ่มขึ้น deck มันก็จะเริ่มหายใจหายคอง่ายขึ้นแล้ว นะครับ ส่วน ตอนกดเทคครั้งแรกเนี่ยพยายามใช้กัสก่อน เพราะว่ากัสเนี่ยมันลงมาแล้วอย่างน้อยอ่ะมันทิ้งมือหนึ่งใบเพื่อปรับได้เป็น1ได้นะครับ ถ้าเกิดว่าคู่แข่งเป็นเกรด3แล้วอะไรเงี้ย มันมีได้มันยังได้พอลุ้นบ้างนะครับ แล้วก็ใส่ตัวของชไนเซลมาเพื่อเปิดหาของเหมือนกัน มันบอกว่าเมื่อลง rear ดู top deck 5ใบนะครับ เลือกเกรด3ที่มียูทในชื่อการ์ด1ใบเนี่ยขึ้นมือ แล้ว unit นี้บวก 5,000 นะครับกับอีกเทคหนึ่งเพิ่มเติมก็คือเมื่อ Vanguard โจมตีครับ เขาเรียกว่าอะไรวะ เมื่อ unit นี้โจมตี เลือก Vanguard ถ้า turn นั้น Vanguard เรา revolve form ลงมา revolve dress ลงมา เลือก van 1ใบบวก 5,000 ก็คือเมื่อชไนเซลตีจะปัด van 5,000 ก็วิธีการตีมันจะเป็นประมาณนี้ก็คือ van ตี revolve dress ลงมาเป็นอะไรก็ได้ไม่ว่าจะเซตหรือกัสนะครับ แล้วเอาชไนเซลตีชไนเซลปัด van 5,000ชไนเซลอีกข้างหนึ่งตีปัด van อีก 5,000 นะเพราะว่า van มันไม่มี drive ใช่ป่ะ เพราะงั้นมันก็จะได้ปัดพลังจากชไนเซลนะครับ ก็คือ wave 2จะเป็น rear ตีก่อนแล้วค่อย van ปิดท้ายนะครับ ประมาณนั้น นะ ส่วนไอตัวเกรด2ตัวนี้ก็ใส่มาเพื่อกันครับ ก็แบบว่ามันไม่รู้ว่าใส่อะไรแล้ว หรือจะไปเปลี่ยนตัวนี้เป็นตัวอื่นก็ได้นะ แล้วแต่นะครับแต่ว่าผมจัดให้มันครอบคลุมอยู่ในตัวของ 06 ทั้งหมด นะครับ ก็จะได้ประมาณนี้เลย อันนี้เอาไว้หงาย dam นะครับ ไว้เผื่อแบบว่า dam ขาดแบบมีชไนเซลแต่ไม่มี dam หงายอะไรเงี้ยก็เอาไว้เผื่อเล่น เพราะว่ามันจะเสีย damage ไปกับชไนเซลเพราะว่าตัว Vanguard มันอะไม่เสีย damage นะครับ คือมัน revolve form ฟรี แล้วก็ search เพื่อนฟรีด้วย มันทิ้งมือหนึ่งใบแล้วก็ search หรือมันจะมีอีกแนวคิดหนึ่งตอนเล่นเล่นเล่นยูสนะครับ ก็คือ ใส่ตัวที่ ชอบโดนทิ้ง <laughs> ผมเรียกว่างี้แล้วกันใส่ตัวที่โดนทิ้งแล้วมีเทคพูดอย่างนี้ดีกว่านะครับตัวไหนก็ได้ที่มันโดนทิ้งแล้วมันจะมีเทคไปใส่ตัวนั้น นะครับเพราะว่ามันจะมา combo กับตัวของยูสได้อย่างดีมากๆตรงที่ยูสอ่ะมันจะต้องทิ้งมือทุก turn อย่างน้อยนะทิ้งมือ1ใบเพื่อเปิด top deck 3ใบหาของถ้าหาพวกเลเวลฟอร์มไม่ได้ก็หาเกรด2หรือต่ำกว่ามาเล่นได้เพราะว่ามัน call ได้นะครับมันจะ call เกรด2หรือต่ำกว่าก็ได้หรือจะหยิบเลเวลฟอร์มขึ้นมือก็ได้นะครับยูตัวนี้ก็เลยค่อนข้างเก่งมากๆนะครับแล้วก็แน่นอนว่าใส่ตัวของ Painkiller มาต้นเกมนะครับเล่นต้นเกม แล้วก็ออเดอร์ที่ใส่มาใบเดียวก็คือแปลนี้ผมใส่ตอนเล่นตัวของเลซาเอลแล้วมันน่าสนใจดีก็คือ blast 1เปิด5หาเลเวลฟอร์ม1ใบจากที่ดูขึ้นมือหรือ call เกรด2หรือต่ำกว่านะครับเทคเดียวกับยูทอะแต่อันนี้เป็น blast 1แทนทิ้งมือนะครับซึ่งมันโอเคตรงที่ เราทิ้งมือจาก skill ของยูทเปิด3หาตัวเล่น เรายังไม่เจอใช่ปะเราใช้ออเดอร์อีกรอบหนึ่งได้เปิด5หาหรือเราเปิดชไนเซลไม่เจอใช้ออเดอร์เพิ่มได้นึกออกใช่ไหมครับ deck มันจะ วนของโอเคขึ้นแหละนะประมาณนี้ ละกันเนาะสำหรับตัวของยูสเบิร์กนะครับณปัจจุบันนี้อันนี้บวก06นะครับ ประมาณนี้ละกันเนาะสำหรับ คลิปในวันนี้ครับก็ ไม่มีอะไรแล้วถ้าใครสนใจอยากให้ทำตัวของเลียนอนแล้วก็ไดจีเวลหรืออื่นๆเพิ่มก็คอมเมนต์บอกได้ที่ด้านล่างคอมเมนต์นะครับเดี๋ยวผมทำให้นะฮะประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับคลิปในวันนี้ครับไม่มีอะไรแล้วพูดผิดพูดถูกพูดรู้เรื่องบ้างไม่รู้เรื่องบ้างก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับสุดท้ายนี้ก็ย้ำเหมือนเดิมว่าการจัด deck ไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับการจัด deck คือการจัด deck ในรูปแบบที่คุณคนเล่นนั้นๆถนัดนะครับถนัดแบบไหนก็ไปหาจัดเอาแบบนั้นเลยนะครับนี่เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้น นะครับประมาณนี้เดี๋ยว แน่นอนว่าในโหวต deck นะครับที่จะเล่น ก็เดี๋ยวตามมาแน่นอนนะครับแต่ว่าอันนี้ก็จะเป็นคลิปเสริม ตอนที่ไม่ได้เล่นโหวตไม่ได้เล่นโหวต deck กันแหละ นะครับถ้าใครอยากให้ผมเล่น deck อะไรก็ไปโหวตกันได้นะครับทุกอาทิตย์เราจะเปิดโหวตกันทุกวันอาทิตย์นะครับแล้วก็จะประกาศผลในวันจันทร์นะฮะประมาณนี้เนาะสำหรับคลิปในวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ